ณเวลานี้เนี่ยเรียกว่าอุปสรรคสำคัญของการบรรลุการหยุดยิงหรือว่าการเจรจาสันติภาพนั้นเนี่ยก็คือว่าข้อเรียกร้องของทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยมันยากที่จะประนีประนอมกัน ทางของฝั่งยูเครนนั้นเนี่ยเวลายิ่งยืดเยื้อไปก็มีแต่เสียดินแดนในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถที่จะทวงคืนดินแดนได้ดังนั้นบริบทก็คือว่ายูเครนกำลังจะสูญเสียดินแดนมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวัน ยูเครนกำลังเดือดร้อนเนื่องจากกรณีเหตุอื้อฉาวเรื่องของการคอร์รัปชันมันเป็นแรงกดดันไปยังฝั่งของทางรัฐบาลยูเครนตัวของเซเลนสกี้เองนะซึ่งในเวลานี้คนกำลังสงสัยว่าในเมื่อคนรอบตัวของเซเลนสกี้นั้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทุจริตแล้วตัวเซเลนสกี้เองล่ะเกี่ยวข้องด้วยไหม รัสเซียไม่มีท่าทีที่จะรีบเร่งในการเจรจาเพราะว่าในสงครามนั้นเนี่ยมันตัดสินกันบนหน้าสนามรบนะและบนในหน้าสนามรบนั้นเนี่ยปรากฏว่ายิ่งนับวันไปรัสเซียก็ยิ่งยึดพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆหมายความว่ารัสเซียนั้นได้เปรียบอยู่ในหน้าสนามรบนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามนะ
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speaker ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event
ครับคุยกัน5ชั่วโมงครับอาจารย์ครับสรุปสุดท้ายเนี่ยไม่มีความคืบหน้าเลยอาจารย์เกาะติดเรื่องนี้เนี่ยเรารู้สึกอย่างไรบ้างครับผม
ก็ ไม่แปลกใจนะที่ว่าจะไร้ความคืบหน้า นะฮะณเวลานี้เนี่ยเรียกว่า อุปสรรคสำคัญของการ บรรลุการหยุดยิงหรือว่าการเจรจาสันติภาพนั้นเนี่ยนะ ก็คือว่าข้อเรียกร้องของทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยมันยากที่จะประนีประนอมกัน โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของดินแดน นะ การที่ยูเครนจะต้องยอมรับนะการสูญเสียดินแดนหรือไม่นั่นคือประเด็นที่สำคัญนะแน่นอนว่าในฐานะรัฐอธิปไตยรัฐหนึ่งนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องยากนะที่จะยอมรับ สภาพความเป็นจริงเช่นนั้นใช่ไหม แต่ถ้าเราดู บริบทก่อนที่ ความเคลื่อนไหวรัสเซียยูเครนนั้นจะ เรียกว่ามีความคืบหน้าในรอบ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะ บริบทมันเกิดขึ้นคือบริบทใดนะ บริบทประการที่หนึ่งก็คือว่า
ครับ
ทางของฝั่งยูเครนนั้นเนี่ยนะ เวลายิ่งยืดเยื้อไปก็มีแต่เสียดินแดนนั่นคือปัญหาของยูเครนในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถที่จะทวงคืนดินแดนได้ แม้ว่ายูเครนจะสามารถโจมตีรัสเซียได้นะใน โดยใช้โดรนนะในการโจมตีไปยังพื้นที่ต่างๆของทางรัสเซียแต่ว่าปัญหาคือว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงสมการโมเมนตัมในหน้าสนามรบให้ ฝั่งของยูเครนเป็นฝั่งที่ได้เปรียบ และสามารถที่จะทวงคืนดินแดนเหล่านั้นได้ เวลาที่มันยืดเยื้อไปยูเครนก็มีแต่เสียดินแดนแล้วก็ยิ่งมีแต่เสียกำลังทหารเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตัวเองนั้นมีน้อยกว่าฝั่งของ ทางรัสเซีย
รัสเซีย
นะฮะ
ครับ
ก็เราก็เห็นนะว่า ในโดยเฉพาะการที่บริบทในเวลานี้เนี่ยคือยูเครนนั้นเนี่ยสูญเสียแล้วหรือว่ากำลังจะสูญเสียเมืองที่ชื่อว่าโปรคอฟ ในโดเนส นะ ฝั่งของรัสเซียบอกว่ายึดได้แล้วยูเครนบอกว่ายังไม่ได้ทั้งหมดนะยังมีตอนเหนือยังไม่ได้แต่ละใดก็แล้วแต่ละฮะก็ยูเครนไม่มีสัญญาณเลยที่ว่าจะยึดครอง กลับคืนมาได้ใช่ไหม ก็คงจะสูญเสียเมืองนี้ต่อไปปัญหาคือว่าพอสูญเสียเมืองนี้ไปก็จะไปเมืองต่อไปฮะไปเมืองครามาตอสนะซึ่งสำคัญมากเลยนะกับฝั่งของยูเครนนะดังนั้นบริบทก็คือว่ายูเครนกำลังจะสูญเสียดินแดนมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวัน ในขณะที่ทวงคืนไม่ได้ประการที่2ฮะ นะฮะประการที่2ก็คือว่า ยูเครนกำลังเดือดร้อนรัฐบาลกำลังเดือดร้อนเนื่องจากกรณีเหตุอื้อฉาวเรื่องของการคอร์รัปชัน นะฮะ ลองนึกภาพดูฮะ แต่ยูเครนนั้นได้รับการสนับสนุนด้าน เศรษฐกิจด้านความช่วยเหลือนั้นจากยุโรปจากอเมริกาแต่ละปีนั้นแต่ละวันเข้ามาเท่าไหร่ที่ปั๊มเข้ามา มันก็มีคนที่ คอยหากินกับเงินที่ส่งเข้ามานี้ ก็ทำให้มีการ ตรวจสอบแล้วก็พบว่าคนใกล้ชิด ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เองนั่นแหละนะเป็นคนที่ทุจริตเงินไปเนี่ย ประมาณการว่าประมาณ100ล้านยูโรด้วยกันนะก็กลายเป็นคดีเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาในยูเครน มันเป็นแรงกดดันไปยังฝั่งของทางรัฐบาลยูเครนตัวของเซเลนสกี้เองนะซึ่งในเวลานี้คนกำลังสงสัยฮะว่าไอ้ในเมื่อคนรอบตัวของเซเลนสกี้นั้นเนี่ย นะ มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทุจริตแล้วตัวเซเลนสกี้เองล่ะเกี่ยวข้องด้วยไหมนั่นคือคำถาม นะณเวลานี้อาจจะยังไม่มีเหตุชี้ชัดว่าเกี่ยวใช่ไหมแต่ในเวลาอนาคตนั้นก็เป็นแรงกดดันมายังตัวของ ทางเซเลนสกี้เองนั่นคือบริบท2อย่างฮะนะที่มีผลต่อการทุกวันนี้แล้วก็ทำให้เกิดอะไรฮะ
ครับ อืม
หลังจากนั้นนะฮะ เมื่อสถานการณ์ยูเครนกำลังย่ำแย่ นะฮะก็มี ข่าว ว่าทางสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยได้ มี ข้อเสนอ 28 ประการใช่ไหมฮะวันที่ 21 พฤศจิกายนใช่ไหม อาจจะ ตั้งใจหลุดหรือว่าหลุดมาก็แล้วแต่นะฮะ 28 ประการนั้นเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้ทางยูเครนแล้วก็ยุโรปนั้นเนี่ยตกใจมากเลย เพราะว่า 28 ประการนั้นมันก็ไม่ต่างจากการที่บีบบังคับให้ยูเครนต้องยอมรับความพ่ายแพ้ นะแล้วก็ที่สำคัญคือทั้งยูเครนและยุโรปนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่าง
อือฮึ
28 ข้อที่ว่านี้เลยนะแต่ถ้าให้ผมสรุปนะฮะ 28 ข้อนั้นเนี่ยมันคือความคิดของโดนัลด์ทรัมป์ ที่เขามองทัศนคติของเขาที่มองต่อสงครามครั้งนี้ นะ หมายความว่ารายละเอียดที่ว่ายูเครนจะต้องยอมเสียดินแดนโดยพฤตินัยนะในดินแดนที่ถูกยึดไปแล้วเรื่องการที่จะไม่เข้านาโต้อะไรก็ตามมันคือสิ่งที่ทรัมป์นั้นมองต่อสงครามครั้งนี้นะว่ามันเป็นสภาพความเป็นจริงนั้นเป็นอยู่อย่างไรแต่ปัญหาก็คือว่าไม่ได้ปรึกษาทางยูเครนแล้วก็ยุโรปนะแล้วก็สุดท้าย ทางยุโรปยูเครนก็ปฏิเสธฮะแล้วก็วันที่ 26 พฤศจิกาก็ไปออกข้อเสนอของตัวเองมาเรียกว่าข้อเสนอ 19 ประการ 19 point นะ แล้วพอออกมาก็เป็นลักษณะที่ พลิกข้อเสนอทรัมป์ไปเกือบทุกประการเลยนะฮะก็ สุดท้ายก็คือว่า เป็นการปฏิเสธการยอมรับความพ่ายแพ้นะของทางยูเครนใช่ไหมซึ่งถ้าจะตั้งข้อสังเกตนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าข้อเสนอ 19 ประการของ ยุโรปและยูเครนนั้นเนี่ยนะฮะเสมือนกับว่า ยูเครนนั้นกำลังได้เปรียบในหน้าสนามรบ เสมือนกับว่ายูเครนนั้นเนี่ยทวงคืนดินแดนมาได้จำนวนมากแล้วนะถึงได้มีข้อเสนอ 19 ประการนี้ออกมาทั้งในความเป็นจริงแล้วนั่นมีแต่เสียมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นเราเห็นการที่ตัวของผู้แทนของยูเครนบินไปที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกาไปคุยกับทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตามมาด้วยวิสคอฟที่ว่าบินมา เจอกับปูตินครั้งที่ 6 แล้วฮะครั้งที่ 6 คุยกัน 5 ชั่วโมงสุดท้ายก็ กลับบ้านมือเปล่าครับผม
ครับผมอาจารย์แต่ว่าถ้าเกิดมองในมุมของรัสเซียครับผมคือเข้าใจว่าแผน 28 ข้อของทรัมป์เนี่ยยูเครนรู้สึกเสียเปรียบแต่ว่าในมุมของรัสเซียเองเขาจะได้เปรียบจากแผนเหล่านี้ไหมครับและที่สำคัญคือหลังจาก เขาคุยกัน 5 ชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ยฟากฝั่งของรัสเซียเนี่ยออกมาบอกว่ารัสเซียเองเนี่ยไม่สามารถรับข้อเสนอบางประการได้แต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอาจารย์คิดว่าเป็นข้อไหนเรื่องไหนครับผม
ครับ มีข่าวลือออกมาว่านะแผน 28 ประการเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์วิทคอฟเนี่ย ได้พบปะกับปูตินที่阿拉สกา นะเดือนสิงหานะแล้วก็ออกมาเป็นแผนที่ว่านี้ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นตัวของแผน 28 ประการตรงนี้เนี่ย ทางฝั่งของยูเครนยุโรปก็ไม่แปลกแล้วฮะที่จะมองว่ามันเป็นการให้ประโยชน์กับทางรัสเซีย
รัสเซีย
หรือว่าเป็นการมอบชัยชนะนะให้กับทางรัสเซียนะฮะแต่ถามว่ารัสเซียนั้นเนี่ย
อืม
ยอมรับไหมว่ารัสเซียมีส่วนในแผนนี้ก็ไม่ยอมรับบอกว่าเป็นสิ่งที่สหรัฐอเมริกา
อืม
ได้เขียนขึ้นมาหรือว่าเสนอขึ้นมาใช่ไหมแต่ถามว่าในเชิงหลักการรัสเซียรับได้ไหมกับ28ประการ28ข้อนี้รัสเซียบอกว่ารับได้ นะแม้ว่าหลายๆอย่างอาจจะต้องมีการพูดคุยในเชิงรายละเอียดซึ่งผมคิดว่ามันเป็นคำทักษะเป็นคำหรือว่าเป็นคำพูดในเชิงของการทูตนะฮะเพื่อจะได้เห็นว่า ก็ไม่ได้ยอมรับทุกอย่างนะแต่ก็เห็นด้วยส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยแหละแต่ว่า ก็ไม่ได้ยอมรับทุกอย่างเราก็มีอำนาจต่อรองนะเราเองนั้นน่ะ มีอำนาจต่อรองในตัวเราเองอยู่เราจะแก้ไขข้อใดประการใดนะแต่ถ้าดูใน28ข้อนี้แล้วนะรัสเซียคือผู้ที่ได้ประโยชน์มากๆนะจากในข้อเสนอของทางสหรัฐอเมริกาเลยนะ
อืม ครับผม
จน อาจจะมีประเด็นบางประเด็นนะที่ อาจจะต้องพูดคุยเช่นทรัพย์สินของรัสเซียที่ว่า ถูกยึดครองไว้เนี่ยใช่ไหม100
สหรัฐยึดไป
ล้าน
อืม
ใช่ไหมจะจัดการยังไงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งก็ คงเป็นประเด็นปลีกย่อยมากกว่าประเด็นหลักๆประเด็นหลักก็คือเรื่องของอะไรฮะเรื่องของดินแดน นะเรื่องของดินแดนว่าจะเป็นการให้ยูเครนแล้วก็อเมริกานะยอมรับโดยพฤตินัยแล้วว่าดินแดนที่รัสเซียยึดไปแล้วนั้นเนี่ยโดเนสลูฮันเนี่ยเป็นของรัสเซียใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของซาโปริเซียเคอร์เซนนั้นเนี่ยก็ให้เป็น
ครับ ครับ
freeze เป็น frozen เป็นพื้นที่ที่ freeze ไว้ในแนวหน้าใน front line ของสนามรบใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการ จำกัดขนาดของกำลังทหารของ ยูเครนเหล่านี้นะมันก็เป็นสิ่งที่ทางเป็นเรียกว่าตรงตามวัตถุประสงค์ที่รัสเซียดำเนินสงครามนี้เนี่ยนะในเดือนกุมภาพันธ์ 2022 เป็นต้นมาครับ
ครับผมอาจารย์หรือว่าจริงๆแล้วรัสเซียพยายามที่จะยื้อเวลาไว้ก่อนต้องการจะบุกเพิ่มไหมเพื่อที่จะชิงอำนาจต่อรองเพิ่มมากขึ้นในโต๊ะการเจรจาครั้งต่อไปครับอาจารย์มองแบบนี้ไหมครับ
รัสเซียไม่มีท่าทีที่จะรีบเร่งในการเจรจา นะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าใน สงครามนั้นเนี่ยมันตัดสินกันบนหน้าสนามรบนะฮะและบนในหน้าสนามรบนั้นเนี่ยปรากฏว่า ยิ่งนับวันไปรัสเซียก็ยิ่งยึดพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆหมายความว่ารัสเซียนั้นได้เปรียบอยู่ ในหน้าสนามรบนั้นเนี่ยอย่าง ไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามนะฮะ รัสเซียมีกำลังทหารมากกว่ายูเครนนั้น
ครับ
3-8 เท่าในแนวหน้าใช่ไหม ยูเครนมีปัญหาหนีทหารปัญหาหลีกการเกณฑ์ทหารที่สูงมากรัสเซียนั้นเนี่ยเหนือกว่ายูเครนในเรื่องของระเบิดสมัยใหม่เรื่องของโดรนรัสเซียมีปืนใหญ่มากกว่ายูเครนอยู่ 5-7 เท่าใช่ไหมในขณะที่ยูเครนนั้นกำลังขาดแคลนกำลังพล เงินแล้วก็เวลาแต่ว่ารัสเซียเชื่อว่าเวลานั้นอยู่ในฝั่งของรัสเซีย หมายความว่าไงฮะ
อืม
หมายความว่าเวลาที่ยืดเยื้อไปในแต่ละวันนั้นเนี่ยนะ รัสเซียก็ได้พื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมก็ไม่ต้องรีบเร่งที่จะต้องเจรจาเนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับ เจรจาให้จบครับ
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า ฝั่งของ ยูเครนนั้นเนี่ยถูกทำให้เชื่อว่าจะเอาชนะรัสเซียได้ อย่างไรนะก็คือสมมุติฐานที่บอกว่ารัสเซียนั้นเนี่ยโดนมาตรการคว่ำบาตรสุดท้ายรัสเซียนั้นเนี่ยจะไม่สามารถที่จะทำสงครามต่อไปได้และถ้ารัสเซียไม่สามารถ เอาตัวรอดในมาตรการคว่ำบาตรได้แล้วรัสเซียก็จะหันกลับมาเจรจาเองและสุดท้ายจะคืนดินแดนให้กับทางยูเครนนะฮะแต่นะ
อืม
สิ่งที่เห็นผมเดินทางไปรัสเซียมาเนี่ยเมื่อไป ต้นเดือนปลายเดือน พฤศจิกานะช่วง
ครับ
ต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับ
ผมก็เห็นอย่างหนึ่งว่ามันเป็นสังคมที่มีความปรับตัวค่อนข้างสูงหมายความว่า ยืดหยุ่นปรับตัวนะ ดังนั้น ในมาตรการคว่ำบาตรที่เจอนั้นเนี่ยใช่ไหม เขาก็มีการปรับตัวฮะ จากเดิมที่ว่าเคยพึ่งพาสินค้าต่างประเทศใช่ไหมก็หันมาพึ่งพาผลิตสินค้าบริโภคในประเทศจากเดิมที่เคยพึ่งพาตลาดตะวันตกใช่ไหมฮะก็ ปูตินบอกว่าโลกยุคใหม่นั้นเป็นโลกของตะวันออกก็เป็นการไปพึ่งพาโลกสินค้าหรือว่าไปพึ่งพาตลาดของตะวันออกแทนมันก็มีช่องทางในการที่จะหลบหนี มาตรการการคว่ำบาตรที่ว่านี้ใช่ไหมก็ทำให้ตัวของรัสเซียเองนั้นเนี่ยก็ ยังไม่ได้เรียกว่า ถึงจุดที่ว่าไปต่อไม่ได้แล้วนะ ในการศึกสงครามนี้นะหรือว่ามาตรการคว่ำบาตรมันจะได้ผลนะฮะ เป็นของอเมริกาเองสุดท้ายนะทรัมป์เองนั้นไม่มีอำนาจมากพอฮะ ที่จะไปกดดันฝั่งของปูตินให้ยอมรับนะสิ่งที่ ทำต้องการยอมรับการหยุดยิงยอมรับข้อเสนอของทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยูเครนครับผม
ครับผมนั่นแสดงว่าสหรัฐเองก็เหมือนแค่แสดงออกแล้วก็พยายามให้มาสู่การเจรจากันแต่เอาจริงๆแล้วน้ำหนักที่จะบีบบังคับรัสเซียเองเนี่ยอาจารย์มองว่าไม่ได้หนักแน่นขนาดนั้นใช่ไหมครับ
สหรัฐอเมริกาเองก็มีปัญหาในตัวเองด้วยฮะ ปัญหาในตัวเองก็คือว่าทรัมป์ไม่ได้ควบคุมทุกอย่างในรัฐบาลได้นะผมเชื่ออย่างนั้น
ใช่ครับ
เห็นไหม
อืม
เพราะว่าในรัฐบาลอเมริกามันมีความซับซ้อนนะของตัว คนกุมอำนาจอยู่ใช่ไหมข้างหลังทรัมป์นั้นเนี่ย
อืม
มันยังมีอุตสาหกรรมทหารซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่โตมากใช่ไหมซึ่งในอุตสาหกรรมทหารนั้นเนี่ยจำนวนมากคือคนที่ต้องการคงความขัดแย้งไว้ นะ
ให้ขายสินค้าไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ข่าวเมื่อวาน ใช่ปรากฏว่าเมื่อวานข่าวมาบอกว่า ตอนเนี้ย เป็นประวัติศาสตร์ประวัติการเลยนะ ยอดขายอาวุธตอนเนี้ยพุ่งสูงมากที่สุดในประวัติการมันดังนั้นพวกผลิตอาวุธเช่นสหรัฐอเมริกาพวกเนี้ยเขาได้ประโยชน์จากความขัดแย้งใช่ไหมดังนั้นกลุ่มบริษัทพวกเนี้ยเขาไม่ต้องการที่จะยุติความขัดแย้งเขาต้องการที่จะคงความขัดแย้งไว้นะฮะแม้ว่าทรัมป์นั้นน่ะผมมองว่าทรัมป์ ต้องการยุติสงครามนี้นะก็ประกาศแล้วนี่ตั้งตอนหาเสียง24ชั่วโมงตอนนั้นใช่ไหมสุดท้ายก็ทำไม่ได้แต่ว่าเจตจำนงทรัมป์เป็นนักธุรกิจ
ครับ
ทีนี้ ความเป็นนักธุรกิจเนี่ย เขามองแล้วว่าไอ้ธุรกิจไหนที่มันไปต่อไม่ได้เนี่ย คือยังไงก็แล้วแต่มันกู้ไม่ได้แล้วเนี่ยใช่ไหมก็ต้องแก้ปัญหาก็ใช่ไหมดังนั้นทรัมป์ก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นต้องแก้เรื่องนี้นะหมายความว่า สงครามนี้ต้องจบลง ผมมองว่าข้อตกลง28ไอ้ข้อเสนอ28ประการของอเมริกามันคือความคิดของทรัมป์ในการมองว่ายูเครนนั้นไปต่อไม่ได้ยูเครนไม่สามารถเอาชนะในสงครามนี้ได้สุดท้ายแล้วยูเครนจะต้องยอมรับสถานะนะในหน้าสนามรบก็คือว่าพื้นที่ที่ต้อง สูญเสียไปให้กับทางรัสเซียนั่นคือความคิดของทรัมป์แต่ว่าทีนี้คนที่อยู่รายรอบทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่ได้คิดเหมือนทรัมป์เนี่ย มาโกรูบิโอนั้นเนี่ยก็มีข่าวว่าไม่ได้เห็นกับทรัมป์เหมือนกันทุกประการนะใช่ไหมตัวของบรรดาแม่ทัพนายกองก็อาจจะไม่ได้เห็นเหมือนทรัมป์ทำให้มันขาดเอกภาพขาดความเข้มแข็งในตัวนโยบายของสหรัฐอเมริกาสุดท้ายก็เห็นไหมฮะ
อืม
มีข้อเสนอ28ประการมาสุดท้าย ยุโรปไม่พอใจก็ไปตัดเหลือ19ประการใช่ไหมสุดท้ายก็เจรจาไปเจรจามาสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ยืนอยู่บนจุดที่ว่าจะเสียงแข็งว่า ต่อรองไม่ได้นะก็กลายเป็นต่อรองไม่ได้ทุกอย่างนะสุดท้าย ก็บินมาเจอกับปูตินแล้วก็กลับบ้านมือเปล่าคือไม่ได้อะไรกลับไปเลยครับผม
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ